สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน เอฟ ซี คอม มอนออีกแล้วนะครับ วันนี้เรามารับเครื่อง Delivery นะครับ ซึ่งไปรับที่บ้านลูกค้ามา เป็นบริการเอาฮาร์ดดิสก์ของลูกค้ามาติดตั้งในเครื่องให้ลูกค้านะครับ ลูกค้ามีฮาร์ดดิสก์เป็นของตัวเองครับ เราก็ไปรับมาได้ เราทำบริการให้ได้หมดทุกอย่างครับผม นี่ก็เราก็เร่งทำเครื่องให้ลูกค้านะครับ โดยการแกะเครื่องแล้วก็ติดตั้งฮาร์ดดิสก์แล้วก็ลองดูว่ามันติดไหมเท่านั้นเองครับผม แต่เครื่องนี้เรา test ดูแล้วฮาร์ดดิสก์ใช้ได้ปกติ แต่สายเสียบฮาร์ดดิสก์ที่เอามากับของน้องใช้ไม่ได้นะครับ เราก็เลยเปลี่ยนสายฮาร์ดดิสก์ให้ใหม่นะครับผม ซึ่งยังใช้ฮาร์ดดิสก์ลูกเดิมของน้องอยู่ครับผม ครับ และนี่ก็เป็นขั้นตอนการ test ดูว่าฮาร์ดดิสก์เขียวหมดทั้งลูกไหม ถ้าเขียวหมดทั้งลูกก็ผ่านนะครับผม นี่แล้วเราก็เอาเครื่องออกไปส่งน้องที่หอน้องครับผม Delivery ส่งให้ถึงที่นะครับ มาเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าหลังจากส่งเครื่องเสร็จแล้ว ตอนนี้เราจะพาไปดูว่าร้านเราอยู่ตรงไหนนะครับ ร้าน เอฟ ซี คอม มอนอ ถ้าใครจะใช้บริการหรือจะไปเองก็ตามมาได้นะครับ ตามมาได้เลย นี่เราขี่รถออกจากซอยประตูหก ซึ่งเราก็จะเจอหน้าเซเว่น พอเราเจอเซเว่นซ้ายมือแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายไปได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะออกประตูสี่ ประตูห้า ประตูหก เราก็เลี้ยวซ้ายมาอย่างเดียวเลยครับ เลี้ยวซ้ายไปให้สุดนะ แล้วเราก็จะเจอทางโค้งอ่อนๆที่เลยเซเว่นซ้ายมือมาหน่อยหนึ่ง นั่นแหละครับผม แล้วเราก็ดูตามในวิดีโอก็ได้ครับ นี่ตอนนี้เรากำลังขี่ออกจากประตูหกมา เรากำแพงมองมาเห็นไหมเจอเซเว่นซ้ายมือละ แล้วเราก็เลี้ยวซ้าย ไม่ว่าจะเป็นประตูสี่ ประตูห้า ประตูหก เลี้ยวซ้าย เจอโค้งอ่อนๆแล้ว เห็นไหมครับ เจอโค้งอ่อนๆ แล้วเราก็ดูซ้ายมือ จะมีบิ๊กซีกับโลตัสติดกัน แล้วเราก็ดูขวามือได้เลย จะมี เค เค Mansion นะครับ เข้ามาได้เลยครับผม เค เค Mansion จะมีร้านคอมพิวเตอร์อยู่ทางขวามือนะครับ ร้าน เอฟ ซี คอม มอนอของเรานั่นเอง นี่เห็นไหมตามรถมาได้เลยครับผม นี่คือร้าน เอฟ ซี คอม มอนอร้านใหม่ที่เราย้ายมาเปิดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นร้านซ่อมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก แล้วก็มีกาแฟสดขายด้วย ใครสนใจจะใช้บริการก็เข้ามากันได้เลยครับ ยินดีให้บริการทุกเคส ไม่ว่าจะเป็นซ่อมโน้ตบุ๊ก ปรินเตอร์ คอมพิวเตอร์ แล้วก็กาแฟสด